สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับบ่าววันมาแล้วครับ เอาครับบัดนี้มื้อนี้ก็ได้น้ำแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผมมื้อนี้ได้ก้อยขมครับพี่น้องหมูขมขมอ่ำหล่ำคือเก่าครับผมกับบรรยากาศธรรมชาติครับผมสวยงามมากๆมาหาอยู่หากินคือเก่าครับมื้อนี้หมานครับมาหาปลาครับผม ก็เลยอันนี้ใส่กล่องโฟมมาพร้อมครับมาจากกรุงเทพฯครับแช่เย็นมาก้อยครับผมแต่ผิดอย่างเดียวกินผู้เดียวครับมื้อนี้มาผู้เดียวครับผมอู้คักขนาดครับ วันหยุดกะมาเอาบรรยากาศจักหน่อยนะพี่น้องพอหายใจโล่งๆปอดครับผมเอา ก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้บ่าววันนำนะครับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามบ่าววันก็ขอบคุณหลายๆครับผมเข้ามาเป็นกำลังแรงใจหลายๆด้วยครับผม แห้งหมดแล้วครับพี่น้องถึกลมพัดเย็นสวยๆเลยนะครับผมเพราะว่าเขาเพราะว่าสิ้นแห้งหมดครับผม มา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 แซ่บๆนำบ่าววันครับผมซัดผู้เดียวเลยครับมื้อนี้ได้มาครึ่งกิโลก้อยหมดเลยครับ เนี่ยครับ มาครับ บ่ไกลเมืองกรุงเทพปานใดเดะครับ บรรยากาศธรรมชาติแต่อยู่ใกล้ถนนจักหน่อยสิได้เสียงดังได้ยินรถแล่นนะครับ 40-50 กิโลครับ แซ่บ พี่น้องครับ คักขนาดเนื้อสดนะครับ มาละ ผักมื้อนี้ก็เตรียมมาแต่บ้านล่ะพี่น้อง ต้นหอมผักกาดกรอบบักเขือครับ เนี่ยโอ้คักขนาด ไก่ย่างไม้ละ5 บาทยังมีเดะครับ เพิ่นมาบ่กี่ร้านเสียบเบิ่งเป็นหยังครับ ลมพัดเย็นสวยๆเด้อพี่น้อง เสียงดังจักหน่อย แซ่บขนาดครับ ใส่ข้าวคั่วพริกผงขั่วแล้วใหม่ๆ บรรยากาศดีครับ ได้ออกมาเสพธรรมชาติแล้วก็ติดจั่งซี้แหละครับ เสียงนกเสียงกาฮ้อง นี่เสียงเครื่องสูบน้ำ อันนี้ดากไก่ ไม้ละ 5 บาท แซ่บ บรรยากาศ นกร้อง คักขนาด มันเป็นชิ้น ป๊าด จี๊ดจ๊าดแท้เนาะ ขนาดบ่มีลูกโดดเด้พี่น้องนี่ ลืมลูกโดดมานำ อันอื่นครบหมด ครึ่งกิโลก้อยหมดเลย บรรยากาศทางหน้ากับบรรยากาศดีๆ เด้ครับ กินข้าวแซ่บขนาดครับ อิจฉาพี่น้องผู้อยู่ทางบ้านอยู่ บ่าววันเนี่ยอยู่ในแต่ในกรุงเทพฯ หาต้นไม้เขียวๆ งามๆ บ่มีครับ เลยออกมาหาเอาจั่งซี้ครับ แซ่บ แซ่บสมอยากครับผม จี๊ดจ๊าดดีขนาด ได้ก้อยแลงต่อ บ่แม่น ได้ขั่วแลงต่อเด้ครับเนี่ย ออกหูวี อยู่จังมั่งครับ ไก่ก็แซ่บ มาหากินของป่าแซ่บพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติ คักแน่ครับ น่ะ นกฮ้อง โอ้ คักขนาด อยู่จังมั่งครับพี่น้อง เหลือนี่เอาไปไว้ถ้าขั่วแลงครับผม ใส่ถังเย็นกลับไปขั่วแลงคือเก่าครับ <coughs> บ่ได้ถิ่มหรอกครับ แซ่บต่อคือเก่าตอนแลงครับผม เอา จั่งใดพี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับ แซ่บๆ บรรยากาศธรรมชาติจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ กินข้าวแซ่บขนาดครับ มากินข้าวป่า หาปลา หาปูหาปลาพร้อมครับผม เอา ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายสำหรับผู้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ บ่าววันขอบคุณหลายๆ ครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำนะครับ มื้อนี้บ่าววันก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ